ท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่วัดจอมเพชร อยู่เขตจินายโมเฮาแนมก็มาเห็น จอมธาตุสูงๆเฮาก็เลยเกิดความสนใจอยากเข้ามาเบิ่งมาชม เดี๋ยวมื้อนี้เราจะพาท่านผู้ชมไป เที่ยวชมวัดจอมเพชร จินายโม ไปเบิ่งข้างในว่าสิเป็นอะไร จอมธาตุใหญ่ๆ วัดจอมเพชร โอ้เนี่ยจินายโม้ จินายโม้แปลว่าจีนายใหญ่ สวยงามสวยงาม สวยงามหลาย หอไตรปิฎก นี่หอกอง สวยงามขนาดเลยวัด นี่ตอไม้แกะสลัก ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຢູ່ໃນຄລິບວິດີໂອນີ້ ເຮົາຈະພາທ່ານມາເລາະທ່ຽວຊົມການພັດທະນາໃນຖະໜົນເສັ້ນແຄມຂອງຢູ່ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ທີ່ເຮົາເห็ນດ້ານໜ້ານີ້ແມ່ນເປັນໂຮງແຮມແລນມາກ ຖືວ່າຖະໜົນນີ້ແມ່ນລຽບຕາມແມ່ນ້ຳຂອງ ຈາກສີ່ແຍກໄຟແດງວັດນາກພຸ້ນແຫຼະ ຂຶ້ນໄປເລື້ອຍໆຈົນຮອດແຖວຕະຫຼາດກາງຄືນພຸ້ນລະ. ອັນນີ້ແມ່ນທາງເຂົ້າໂຮງແຮມແລນມາກ.
ອັນນີ້ແມ່ນພາບບັນຍາກາດແຄມຝັ່ງຂອງ ຈຸດນີ້ນີ້ ເຮົາສາມາດແນມເຫັນຫາດຢູ່ທາງນັ້ນ ເທື່ອມັນຍື່ນເຂົ້າມາທີ່ແມ່ນ້ຳຫຼາຍໆ ຈຸດໃນສອງຝັ່ງນີ້ຢູ່ໃກ້ກັນຂະໜາດເລີຍ ໝ່ອງນະ. ຕອນແລງໆຈັກໜ່ອຍ ປະມານ 4 ໂມງ 5 ໂມງແລງນີ້ ແຖວນີ້ນີ້ ຕາມຟຸດບາດ ຄົນຈະມາຂີ່ລົດຖີບ ມາຍ່າງ ມາແລ່ນຮ່າງກາຍຫຼາຍ. ທາງທີ່ລົງມາເສັ້ນແຄມຂອງນີ້ ແມ່ນຈະເປັນວັນເວ ສາມາດລົງມາໄດ້ ແຕ່ບໍ່ສາມາດຂຶ້ນໄປໄດ້ ເພາະເຫັນປ້າຍກຳກັບຂຽນໄວ້ຫັ້ນວ່າ ຫ້າມໄປທາງນີ້. ເຮົາແນມລົງໄປດ້ານລຸ່ມນີ້ ເຫັນເຂົາເຈົ້າກໍ່ກຳແພງ ຄາດວ່າເປັນກຳແພງກັ້ນນ້ຳ ຖ້າວ່ານ້ຳຖ້ວມຮອດຫັ້ນ ກໍມີກຳແພງກັ້ນນ້ຳໄວ້. ແຕ່ວ່າຈຸດນີ້ກໍເປັນຫົນທາງ ແລ້ວກໍເປັນຄູກັ້ນນ້ຳຄືກັນ.
ท่านผู้ชมเฮาแนมไปไกลๆเฮาเห็น หาดทรายมันยื่นออกมา จากฝั่งลาว ออกมาไกลๆบ่ว่าเฮาสามารถไปฮอดจุดนั้นได้บ่นี่ ยังไกลเติบเลยระยะทางเฮาไปเท้าไปนี่ก็ น่าจะได้อยู่ประมาณ 3-4 กิโลเมตรพุ่นได้นี่ ลองเบิ่งถ้าว่าเฮาไปได้ สนใจขนาดเลยจุดนะ จุดที่มีหาดทรายยื่นออกมาไกลๆครับ อยากไปเบิ่งขนาดเลย ตอนนี้เฮามาฮอดแถว ใกล้ๆตลาดกลางคืน ก่อนหน้าที่จะมีโควิดแถวนี้นี่ คึกคืนม่วนซื่นหลายเด้ยามกลางคืนนี่เปิดไฟแสงสีแล้วก็ร้านอาหารก็เจ้าขายหลายแถวนี้ คือว่าบรรยากาศแถวนี้คักหลาย สุดยอดเลยบรรยากาศแถวนี้ แต่ว่าปัจจุบันนี่ โควิดก็จางๆแล้ว หวังว่าอีกบ่โดน ตลาดกลางคืน แถวนี้เนาะเขาเจ้าขายอาหาร จะกลับมาเปิดคืนใหม่ อันนี้คือจุดที่เขาเจ้าจัดงานตอนที่เฮามาถ่ายตอน เฮาผ่านกฎ YouTube ตอนนั้นเฮาได้ ครบ 1,000 คนติดตาม แล้วก็ผ่านกฎว่าซั่นซะเปิดสั่งรายได้ได้เฮาก็มากินอาหารอยู่นี่มาพอดีเขาเจ้าจัดงานส่วนนั้นเขาเจ้าจัดงานพอดี มีการขายเครื่องขายอาหารอยู่จุดนี้เลย เพื่อนซ่านเขาเจ้าเพื่อนซ่านแถวนี้เขาเจ้าเฮ็ดสวยงามได้ ด้านลุ่มนี่ก็เป็น ตลาดขายของ อาหารธรรมชาติด้านลุ่ม ที่เห็นข้างหน้าเป็นบ่อนเขาเจ้า มาขายอาหารธรรมชาติ เป็นตลาดอีกแห่งหนึ่ง สวนดอนจันทร์ อยู่จุดนี้กลางคืนเนี่ยเขาเจ้า ก็มีการครบงานคือกันนี่ มีการขายอาหารยังนี่มีโต๊ะมีตังให้นั่ง อยู่นี่ก็ใกล้โรงหมอมโหสถนี่เข้าไปนี่อีกน้อยหนึ่งประมาณ 200-300 เมตรเนี่ยก็ฮอดโรงหมอมโหสถ ຈຸດນີ້ກໍເປັນຈຸດຂາຍອາຫານຄືກັນ. ແມ່ນຮູບປັ້ນຂອງເຈົ້າອະນຸວົງ.
ທ່ານຜູ້ຊົມ ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ ເຮົາກໍຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້. ຂອບໃຈທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມ. ໄວ້ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ.